ในช่วงเวลานี้นะคะคนเกิดวันอาทิตย์คะฝนบอกเลยต้องอาศัยการประนีประนอมทั้งเรื่องที่ทำงานทั้งเรื่องในครอบครัวไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่ก็ตามสำหรับคนในครอบครัวนะคะ มันจะมีเหตุการณ์เหมือนอาจจะเป็นเพราะสภาวะอากาศมันร้อนมากแล้วก็รวมถึงสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็มีความกังวลนะคะก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่น่ารักกันเกิดขึ้นในครอบครัวเช่นอาจจะมีการถกเถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สิ่งที่พี่ฝนเตือนเลยในช่วงระยะเวลา 1-15 พฤษภาคมเกิดวันอาทิตย์คะจะออกจากบ้านไปไหนก็ตามดูแลเรื่องไฟนะคะปลั๊กฟืนไฟเสียบอะไรคงค้างไว้ให้ดึงออกให้ดี กลัวว่าจะมีอะไรที่แบบไม่น่ารักปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นแต่ถ้าป้องกันไว้จะดีกว่าถ้าประกัน ทำประกันไว้ด้วยก็จะน่ารักมากๆเลยนะคะส่วนเรื่องทรัพย์สินเงินทองการเงินการทองจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าในช่วง15วันนี้พี่ฝนเตือนเรื่องการใช้เงินในอนาคตหรือ ต้องจ่ายไปกับหน้าตาทางสังคมอันนี้ต้องระวัง ก็เกรงว่าจะเกิดความเดือดร้อนเรื่องเอาเงินในอนาคตมาใช้ในภายหลังอย่างแน่นอน มาถึงเรื่องการงานอาชีพก่อนนะคะใครที่ทำงานในองค์กรมันมีเกณฑ์รู้สึกว่าอยากจะออกจากงานมากๆเลยเหมือนกดดันอาจจะเป็นว่าคุณกดดันตัวเองหรือสภาวะการที่สังคมแวดล้อมกดดันคุณแนะนำ คุณเริ่มอย่าเพิ่งบอกว่ามั่นหน้ามั่นโหนกว่า ฉันออกก็ได้โดยที่คุณยังไม่มีงานใหม่นะ เป็นจะพูดอย่างเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้ว อยากบอกว่าคุณไปสัมภาษณ์งานใหม่ก่อนหางานให้ได้ก่อนแล้วคุณค่อยไปแต่ถ้าคุณมาเรียกร้องว่าก็ที่ทำงานหนูมันเป็นอย่างเงี้ยที่ทำงานผมมันเป็นแบบเนี้ย แก้ที่เราค่ะ คุณย้ายที่ทำงานใหม่ยังไงมันก็เป็นนึกออกไหม ต่อเลยนะ อย่าเพิ่งออกจากงานแล้วก็ จะมีคนเรียกไปสัมภาษณ์อย่างแน่นอน นะจ๊ะหรือถ้าเกิดว่าอยู่ในองค์กร government ราชการ ย้ายที่ทำงานยังไม่ได้แต่คุณสามารถย้ายแผนกได้มีเกณฑ์การจะมีโอกาสแต่คุณต้องทำถนนด้วยตัวคุณเองโดยการคุณจะไปเลาะแผนกนู้นแผนกนี้ก่อนแล้วค่อยไปแต่ยังไม่ใช่จังหวะภายใน15วันนี้15วันนี้เป็นแห่งที่คุณจะต้องสร้างถนนของการที่จะโยกย้ายงาน นะจ๊ะเจ้าของกิจการล่ะเป็นยังไงพี่ฝนเล่าสิ เจ้าของกิจการเนี่ยยอดขายมันจะทรงๆเว้ยมันจะพอกับค่าใช้จ่ายคนเกิดวันอาทิตย์นะแต่มันยังไม่ได้หวือหวา สวิง จะคิดอะไรใหม่ๆแนะนำนะคะเจ้าของกิจการจะต้องนำ Product หรือกิจการของตัวเองเข้าสู่ตลาดออนไลน์ ให้ได้ โดยการที่จะดีดนิ้วแล้วได้เลยเป็นไปไม่ได้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทุกคนแล้วก็รวมถึงตอนนี้น้องๆพนักงานในองค์กรถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการให้ระวังเรื่องการที่น้องๆในทีมงานมีอารมณ์โมโหแล้วก็จะมีปากเสียงเรื่องจิกกัดแล้วก็จะทะเลาะกันในที่สุดเนาะ ทีนี้คนเป็นเจ้าของกิจการแล้วเกิดอาทิตย์ก็จะต้อง เบาได้ก็เบาหมายความว่าต้องฟัง ฟังแล้วอย่าเพิ่งตัดสินด้วยต้องฟังหลายๆทางเปาหุ้นจิ้นนะคะยังมีหวังเฉามาฮั่นคุณอย่าฟังความข้างเดียวต้องฟังหลายๆอย่างแล้วค่อยตัดสินอันนี้จะน่ารักกว่าคุณมากกว่ามาถึงคุณพ่อคุณแม่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่นะให้ระวังการปวดหัวไมเกรน ของท่านอันนี้เป็นการดูภาพรวมนะการปวดหัวไมเกรนของคุณพ่อคุณแม่เหมือนมันร้อนน่ะนึกออกไหม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไขมันความดันใครที่เป็นอยู่ ต้องพาท่านเข้าไปอยู่ในที่ที่อากาศมันดีไม่อย่าปล่อยให้ท่านเหมือน น็อกไปนึกออกไหมคะ ก็ต้องระวังเรื่องให้ท่านจิบน้ำบ่อยๆด้วยนะระวังโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรกประมาณนี้นะคะมาถึงเรื่องคู่ครองคนรักแหละคู่ครองคนรักสำหรับคนที่มีคู่ ช่วงเนี้ยคู่ของคุณจะเป็น พูดจาไม่เข้าหูอะไรอย่างเงี้ยพูดจาแบบ แซะประมาณหนึ่ง ทีนี้วิธีที่คุณจะดำเนินชีวิตอยู่ได้คือ เราให้เลยสถานการณ์นั้นไปก่อน แล้วกลับมาคุยกันดีๆ พี่ฝนอาจจะพูดง่าย วันหนึ่งถ้าคุณมีเหตุผลเหนืออารมณ์โดยไม่เอาชนะกัน มันจะดีกับชีวิตคู่ของคุณ ลองไปต่อหรือพอแค่นี้ ลองใช้วิจารณญาณดีๆก่อนพิจารณาก่อนข้อดีข้อเสีย เปรียบเทียบกันให้ชัดเจน คนเรานะคะมีคู่ชีวิตประหนึ่งเหมือนมีเพื่อน คิดดีๆดาวพฤหัสย้ายมันเคลื่อนมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงประมาณนี้แต่ถ้าคุณยังประคับประคองกันไปได้พี่ฝนถือว่าเป็นเรื่องดีและสำหรับคนโสดล่ะพี่ฝนคนโสดแนะนำว่าจะมีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามาเนี่ยโอ๊ยตายละทูพราวเสน่ห์มากเลยอะ ดูแบบเขาน่ารักมากเลยอะแต่เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวค่ะโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร love bombing อะใส่ความรักคุณให้เต็มเปี่ยมจนคุณหลงไหลโอ้ยเขาพูดจาดีจังเลยอย่าเพิ่งวัดแค่การพูดจาก็แนะนำว่าดูกันไปยาวๆก่อนอย่าเพิ่งแบบสวีวีวีถ้ารีบเนี่ย คุณจะผิดหวังเพราะถ้ารีบกันครอบครองมีความแบบสวีวีวีกันเสร็จแล้วเกิดการครอบครองกันเกิดขึ้นความทุกข์บังเกิดแนะนำอยู่โสดและใช้เวลาไปก่อนหรือคุยกันแบบเพื่อนไปก่อนจะน่ารักมาถึงโรคภัยไข้เจ็บที่พี่ฝนอยากจะเตือนนะคะให้ระวังเกี่ยวกับ อายุน้อยๆเดี๋ยวนี้ก็เป็นนะไขมัน ระวังเรื่องไขมันเรื่องอาหารการกินให้ดีแล้วก็ดูแลเรื่องระบบย่อยในร่างกายให้ดีด้วยนะคะกินให้อิ่มนอนให้หลับและถ่ายให้ออกถ้าพูดไม่เพราะกินให้อิ่มนอนให้หลับและคิดให้ออกโอเค หวังว่าทุกคนจะมีสติสัมปชัญญะในช่วงที่ดาวพฤหัสเขาย้ายอย่าคิดว่าอริมรณะศัตรูไม่ใช่ บางครั้งเนี่ย การที่จะดูดวงที่ถูกต้องคือการทำปัจจุบันน่ะ ให้มันแจ่มใสอ่ะอย่าไปโทษแก้ที่เราก่อนจะน่ารักสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ